ตาก็เนี่ย นะ คุณตาหนังสือพิมพ์เหรอคะ
ไหนไหนตัวเองนั่ง
คุณตาหนังสือพิมพ์เหรอคะคุณตา
ไหน
คุณตาหนังสือพิมพ์ นี่ทำบัญชี นี่ทำบัญชีนะคะ หลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ
เขาไม่เขียนชื่อเหรอ
พระพุทธทาสหลวงฟ้า อ๋อนี่ฟ้าหลวงปู่หลวงปู่ช้า หลวงปู่ชาฉันดูหน้าไว้อะเออนี่ไง
หุ่นขี้ผึ้งนี่หลวงปู่เลยนะ
หลวงปู่ชานี่นี่หลวงปู่ขาว
อันนี้หลวงปู่ชา อันนี้หลวงปู่ขาวอนาลโย
หลวงปู่สาธุหลวงปู่
หลวงปู่ขาว
อ๋อเขามีชื่อสแกนมือสแกนมี
หลวงปู่ขาวนี่หลวงปู่ชาหุ่นขี้ผึ้ง
ถ่ายดูดิ พระราชสังวรานิพนธ์ นี่หลวงปู่โต๊ะนี่ดังนะนี่หลวงปู่โต๊ะ
เหมือนนะ
โอ้ ฟังของที่มันหลวงปู่โต๊ะ สองพันสิบครูบาอะไรก็ไม่รู้หลวงปู่หลวงพ่อเกษมเขมโก
ผู้เกษม
นี่หลวงปู่เกษม
นี่หลวงพ่อเกษม
จ้า
เหมือนมาก อันนี้หลวงพ่อ
นี่หลวงพ่อหลวงพ่อแพร หลวงปู่แพร
หลวงปู่แพร
หลวงปู่แพรนี่องค์นี้
เหมือนไหมครับนี่คือหุ่นหุ่นขี้ผึ้ง
หลวงปู่แพร
ทุกมันสวยมากหลวงปู่แพรหลวงพ่อเกษม อันนี้ก็ หลวงปู่โตพรหมรังสี เหมือนมาก หลวงปู่มั่น ครูบาศรีวิชัย โอเคส่วนแถมโอเค อ๋อลูกเสือระวังพื้น
เออรัชกาลที่หกไง
สดุดีเสือป่า
รัชกาลที่หก
หุ่นขี้ผึ้งเหมือนนะ
อืม รัชกาลที่หก
รัชกาลที่หกใช่ไหม
รัชกาลที่หกนะครับเสือป่า
ดูชุดท่าน มหาตมะคานธี อับราฮัม ลินคอล์น
หลานเหลนให้เกิดมาเป็นทาสกันตลอดไป
ชุดทาสในเรือนเบี้ย
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติ
ชุดทาสในเรือนเบี้ย
ทาสและได้ทรงตราพระราชบัญญัติและสังฆทาสหลายฉบับออกบังคับใช้ในมณฑลต่างๆ ผู้ให้ลูกหลานทาสขึ้นเป็นไก่แก่ตัว สงครามทาส
เขาเป็นอะไรกันอ่ะ
ชุดบ่อนเบี้ย <laughs> เล่นการพนันกันด้วยเหรอ
อ่าใช่ อุ้ยหน้าลุงคนนั้นน่ากลัว
<laughs>
ดูดิ
คนโบราณอย่างเงี้ย
หนูดูแล้วหนูเห็นแล้ว
ชุดครอบครัวทาสชุดครอบครัวทาส ชุดครอบครัวทาส